สวัสดีค่ะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับ คดีคุณแตงโมนิดาวัชรวีรพงศ์กันค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะหยิบ2โพสต์สำคัญสำคัญนะคะ จากเพจนรกส่งมาเกิดค่ะนะคะ เมื่อเวลาสักประมาณ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เพจนี้เขาก็ได้โพสต์นะคะ บอกว่าสืบจากศพ พบแตงโม มีแผล 3 จุดที่น่าแปลกใจ คาดโดนทำร้ายร่างกาย อันเนี้ยน่าคิดนะคะ เพจเนี้ยเป็นใคร Insider Exclusive ขนาดไหน แต่คนตามเยอะมากนะคะสุเฟลาหวังว่าเขาจะได้ข้อมูลที่แบบเป๊ะปังอลังการนะคะว่า แต่ว่ายังไงก็เราก็ต้องรอนะคะ รอผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันศุกร์นี้กระมังนะ เดี๋ยวมาดูอีกโพสต์หนึ่งค่ะ ทุกๆท่านค่ะ 6 ชั่วโมงที่แล้วค่ะนะคะ ย้ำอีกนะคะ เขาย้ำอีกบอกว่า มีรอยผ่าตรงขา เกิดจากใบพัดเรือ ด้านหลังเน่า จะเกิดจากโดนกิ่งไม้ ตอนตกลงไปในน้ำ แต่รอยช้ำตรงอก กับตรงคอ เกิดก่อนตกเรือ นี่ไง นี่ไง ทุกๆคนค่ะ มันมีร่องรอยที่อื่นที่อื่นด้วย ตรงคอ ใบพัดไม่น่าจะใช่นะคะ หน้าอก แล้วต่อมานะคะ ก็จะเป็นไปพ่วงติดนะคะ ตอนนี้แอนนาทีวีพูก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่เป็น เรื่องของความบาดหมางนะคะ ระหว่างกระติกกับแตงโมนะคะ ซึ่ง มีการพูดถึงเรื่องแตงโมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนผู้จัดการนะคะ ช่วงเวลาสักประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะคะ มันอาจจะมีปัญหาคลองแคลงใจอะไรกันสักอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่า สมมติว่าเราย้อนกลับมาคิดตรงกันข้ามนะคะว่า ถ้า คำว่าที่กระติกบอกว่านะคะ ถ้าเราขาดเพื่อนเราก็ขาดงานขาดเงินเขาดูแลเราดี ถ้าเกิดว่า คนที่คือแบบว่ามีคนที่ดูแลดูขนาดนี้แล้วอยู่ๆวันหนึ่งนะคะ จะแบบว่าต้องสูญเสียคนนี้ไปจะต้องแบบว่าไม่มีคนนี้ดูแลแล้ว เขาจะเกิดอาการอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่จะต้องคิดย้อนกลับนะคะว่าคนที่ เขาดีกับเรามากๆเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่จะเห็นนะคะว่า กระติกนะก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้ รวมทั้งเงินรายได้อะไรด้วยนะคะ ซึ่ง มันอาจจะทำให้เกิด reaction ด้านลบก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าพอรู้ว่าเฮ้ยเราจะสูญเสียความมั่นคง ความเป็นอยู่เป็นกินอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าในความคิดของคนที่เขาถึงเห็นความสำคัญไงคะแต่ถ้าพอเขาจะเสียไป เขาก็อาจจะเกิดความคิดที่มันเป็น feedback ด้านลบกลับมาก็ได้นะคะ ดีมากๆสะท้อนกลับมามันเวลาเหมือนเรารักมากๆอะไรแบบนี้ค่ะพอเจ็บก็เจ็บมาก น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะคะอันนี้เป็นแค่เพียงการคาดเดานะคะทุกๆท่านคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมารัวๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเราด้วยสวัสดีค่ะ